ครับ สวัสดีครับ ผมวิรชัย ชัยเจริญนะครับ หรือว่าในวงการรู้จักกันในนามโจ๊กลำพูนนะครับ ปัจจุบันเป็นอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ก็วันนี้ได้รับเชิญมาจากท่านนายกพลภพมณมนตรีกุลนะครับ หรือว่านายกตีของพี่น้องวงการพระเครื่องนะครับ ให้มาดูสถานที่นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการจัดงานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ที่อำเภอเชียงแสนแห่งนี้นะครับ หลังจากที่ว่างเว้นไปนานแล้วนะครับ ก็มาช่วยดูแลช่วยให้คำปรึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาประชุมกับท่านนายกตีอีกทีนะครับ ครับผม ก็หลังจากที่ได้ไปดูสถานที่นะครับ ไม่ว่าในส่วนของการจัดงานประกวด แล้วก็ในส่วนของการจัดงานเลี้ยงนะครับ โอ้โห สุดยอดเยี่ยมมากนะครับ โดยเฉพาะบรรยากาศงานเลี้ยงเนี่ย คือจะติดริมน้ำโขงเลยนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ของประเทศลาว แต่ว่าเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนนะครับ สวยงามมากนะครับ ทุกอย่าง perfect โดยเฉพาะบรรยากาศ 24-25 ธันวาคมนะครับ บรรยากาศกำลังได้เลยนะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องวงการพระเครื่องเรานะครับ มากันเยอะๆ มาเที่ยวเมืองเชียงแสนนะครับ มาช่วยงานนายกตีของเรานะครับ งานพี่งานน้องของเรานะครับ เป็นงานที่ถูกต้องผ่านสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ โดยเฉพาะนายกตีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เดินทางไปช่วยงานนั้นงานนี้ตลอด เรียกได้ว่าถือว่าเป็นสายเลือดแท้ของพี่น้องวงการพระเครื่องเราเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวมาช่วยกันให้เต็มที่เลยนะครับ 24-25 ธันวาคมนะครับ เจอกันที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผม